ชาวพุทธเราเนี่ยจะทำกฐินนี่คือเป็นเรียกว่าบุญตามกาลปีหนึ่งทำได้แค่ เดือนเดียวนะแล้วก็มีข้อกำหนดต่างๆมากมายเลยคนโบราณจะรู้ดีเลยว่าเป็นบุญที่ทำได้ยากนะ นี้ถ้าเราเป็นพุทธบริษัทเป็นชาวพุทธแล้วเราปล่อยโอกาสนี้ผ่านไปเนี่ยเรียกว่า เราไม่รู้จักฉวยโอกาสสร้างบุญนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงหนึ่งเดือนของ ฤดูกฐินเนี่ยนะ ทำบุญที่ไหนได้ไปทำเลยนะทำมากทำน้อยทำอะไรก็ตามแหละนะก็คือมีกำลังทำก็ทำไม่เต็มกำลังเลยช่วงเดือนเดียวเท่านั้นนะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำหนดไว้ว่าจะเป็นกฐินได้มีพระภิกษุจำพรรษาในอารามนั้นครบห้ารูปหรือว่าเมื่อทำทอดถวายผ้าแล้วก็ต้องมีกิจนะจำกัดกิจว่าจะต้องไป ตัดเย็บย้อมแล้วกรานให้เรียบร้อยให้เสร็จภายในวันนั้นข้ามวันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นบุญกฐินจึงเป็นบุญที่สำคัญเป็นบุญประจำปีนะบุญเรียกว่าบุญที่จำกัดกาลของพวกเราแล้วก็ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ยก็ต้องช่วยกันสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะพระพุทธศาสนาซึ่งกฐินเนี่ยจริงๆแล้วหลักๆเลยก็คือเป็นการถวายผ้านะโดยปัจจุบันนี้ก็คือพอถวายผ้าแล้วนะปัจจัยที่เป็นบริวารกฐินเนี่ยแต่ละวัดก็เอาไปใช้ประโยชน์กัน นะต่างๆตามวัตถุประสงค์ของปีนั้นปีนั้นเช่นทอดกฐินพอได้ผ้าแล้วก็เพื่ออะไรวัตถุประสงค์แต่ละปีเช่นปีนี้สร้างหอฉันปีนี้ทอดกฐินเพื่อสร้างศาลาปีนี้สร้างถนนปีนี้ทำอะไรว่าไปหรือแม้แต่วัดเล็กๆวัดไม่ใหญ่ไม่โตนะไม่ได้สร้างอะไร เงินกฐินเนี่ยนะถ้าไม่บอกเนี่ยโยมอาจจะไม่รู้นะเงินกฐินเนี่ยคือจริงๆคือเงินที่ใช้จ่ายประจำปีนะอ่าคือเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆซึ่งเงินกฐินนี่แหละก็จะจริงๆแล้วเป็นเงินที่ช่วยพยุงวัดรักษาวัดแต่ละปีแต่ละปีนะ